ครับสวัสดีครับผมเซนครับ
อืม ผมภูมิที่ไม่มีสระอีครับ
ดี
อ่า
ดีใจครับผมจริงๆผมได้เดินแบบแทบทุกปีเลยของ Kazz Award เลยรู้สึกว่าเราได้เห็นการเติบโตของ
อืม
KAZZ Award
ครับผม
นะครับโอ้ยแต่ละปีคือแบบที่สุดจริงๆนะครับวันนี้มีโชว์ดีๆมีศิลปินกว่าเรียก่ว่า600กว่าท่านเลยมาเดินวันนี้
ใช่ ใช โอ้เยอะมากครับวันนี้ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของในงานนี้ด้วย
อืม ครับต้องขอบคุณทาง KAZZ มากที่เชิญพวกเราสองคนมาร่วมงานนี้นะครับ
ถูกต้องครับเราแอบโชว์ด้วยเมื่อกี้โชว์ร้องเพลงไปหนึ่งเพลงนะครับก็สนุกสนานครับ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ครับ
อืม
จริงๆผมร่วมงานตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเลยครับประมาณแบบ8กว่าเกือบ9อะไรเงี้ยครับร่วมงานมาตลอดเลยใช่ครับตั้งแต่แบบตัวเลขเนี่ยยังไม่มีแบบหนึ่งหนึ่งเลย
นะฮะ <chuckles> ใช
<laughs> ก็ร่วมงานแล้ว
่ ครับของผมก็เป็นปีที่2ครับที่ได้มาร่วมงาน
ประมาณนั้นครับ
KAZZ นะเคยมาปีแรกเมื่อ2ปีที่แล้วครับ
ใช่ครับตอนนี้ซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมก็กำลังเข้มข้นเนาะ
ใช่
นะครับตอนนี้โยธินเขาอยู่ที่บ้านแล้ว
ครับเราเดินทางมาถึง
แล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง
EP 3แล้วเนาะใช่ครับ
ใช่ นะครับ
เราก็จะได้เห็นว่าโยธินเนี่ยมีการปรับตัวยังไงบ้างในการอยู่กับผู้ใหญ่จอมหรือว่าเจอเรื่องราวยังไงบ้างนะก็อยากให้ทุกคนนะฝากติดตาม
ใช่
EP 3นะว่าจะ
อ่า
เกิดอะไรขึ้นอีกในเรื่องราวของสองคนนะ
ใช่ครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยกับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับก็ติดตามกันได้นะครับนี่ทางช่อง Workpoint นะครับตอน
ครับ
3 ทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็
ครับผม
rerun เอง
ในช่อง YouTube
ทาง Idol Factory
ครับ
นะครับตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
รีบฝากเลยนะ
อะไรนะ
ฝากเลยค่ะพูดถึงกระแสตอบรับ
เออ ครับ
โหดีเลยดีเลยหลายๆคนแบบว่าพูดถึงก็แบบว่าเหมือนแบบคิดถึงด้วยกับการกลับมาเล่นซีรีส์วายเองอะไรเงี้ยครับก็จริงๆขอบคุณทุกคนที่ให้การรับดีทุกคนก็มารวมกันว่าเฮ้ยผู้ใหญ่จอมยังไงตัวโยธินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยู่แล้วโยธินร้ายมากอะไรเงี้ยผู้ใหญ่จอมดุจัง
ใช่ ฮะ ครับ อืม อืมฮะ ใช่ ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อินแล้วก็สนุกกับพวกเรา
ใช่แล้วก็กระแสตอบรับเรื่องภาพของเราเรื่องวิวอะไรครับหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยรู้สึกว่า
อืม ครับ
มันได้ถึงบรรยากาศแบบพื้นบ้านของไทยมากๆเลยครับ
ใช่
ก็มีแฟนหลากหลาย
อืม
ใช่ครับยังต้องขอบคุณทั้ง inter fan ทั้งไทยทุกๆประเทศเลยที่ให้การ
ครับ อืม
support แล้วก็ดูซีรีส์ของพวกเรา
ใช่ฮะ ครับผม
เรื่องนี้แล้วในส่วนของพี่เซนก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆของค่ายด้วยที่เป็นแบบ
ใช่ครับ
น่าจะเปิดกล้องอสงไขยแล้ว
ใช่มีอสงไขยครับรับปากแข็งเองที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เฟรเนียมเอง
อืม อืมใช่ครับ
นะครับตอนนี้อสงไขยกับ รับปากแข็งเนี่ยเริ่มทำงานกันแล้วรับปากแข็งนี่เปิดกล้องกันไปพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เฟรเนียมก็ตามมารวมถึงมีโฟอิลิเมนต์เอง
เริ่มแล้วครับ กล้องแล้ว ครับ
นะครับหรือว่าอินดีเอที่เป็นรายการทีวีอะไรเงี้ยครับหรือ AI Project ก็ได้ดูกันน้องๆไอ้บ่าวอะไรเงี้ยก็ได้ดูกันอยู่ทาง
อืม ใช่ ครับ ครับผม
YouTube เองอะไรเงี้ยครับ
เป็นทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังขนาดนี้แล้วมีเวลาพักผ่อนกันเลยเหรอ
มีครับชวนน้องภูมิไปกินครับ
การพักผ่อนของเราที่ดีที่สุดคือการกินครับ
<laughs> มีใช่ การกินครับนอนและกินครับ
อา
ก็มีจอยบ้างครับก็มี relax กับเราบ้างมีช่วงบางช่วงเวลาบ้างไปวัดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพยายาม balance ชีวิตให้โอเค
ใช่ครับ อืม ครับผม ใช่
นะ
โปรเจกต์เยอะขนาดนี้คุณจะ แต่ละเรื่องจะ on air ตอนไหน
ก็เป็นช่วงๆเลยครับเดี๋ยวหลังจากจบผู้ใหญ่จอมเนี่ยก็จะไล่ on air ไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลอง
ใช่ครับตามสล็อตของ
ใช่ลองดูกันว่าเออมันจะมีอาจจะมี gap ว่างเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็รอค่อย on air run ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ฝากทั้งโปรเจกต์เลยหวานใจผู้ใหญ่จอมแล้วก็ฝากติดตาม
อ่า
ได้ครับก็ฝากทุกคนนะครับร่วมลุ้นไปกับหวานใจผู้ใหญ่จอมด้วยนะครับมาดูว่า
ใช่ครับ ความรักของเราทั้งสองคนอ่ะครับผม
โยธินจะปรับตัวยังไงใช่ความรักของเราสองคนจะเป็นยังไงนะครับกับหวานใจผู้ใหญ่จอมจะ on air ที่
ที่ช่อง Workpoint นะครับทุกวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็สามารถรับชมได้ที่ Uncut นะครับที่ช่อง YouTube Idol Factory ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งเลย
ติดตามด้วยครับ
ครับ